มาพบกับเจ้าออฟโรดสายลุยบึกบึนนะคะ กับเจ้าเรนเจอร์คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เรลินนะคะฟอร์ดใจดีนะคะ ในช่อง YouTube Channel ฟอร์ดพระประแดง by เรลินฟอร์ดใจดีค่ะ วันนี้นะคะเรลินได้นำเจ้ารุ่น New Ranger XLT 4 ประตูนะคะ ที่เป็นรุ่นเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะคะ มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ในเรื่องของการตกแต่งสายออฟโรดนะคะ อย่างแท้จริงเห็นไหมคะหล่อขนาดนี้นะคะ เรามีการเนรมิตเจ้าคันนี้เพิ่มเติมอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ก็ในรุ่นนี้นะคะเรลินบอกคุณสมบัติก่อนนะคะว่าเป็นรุ่น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ในรุ่นของ XLT นะคะของ Ranger ที่เป็นรุ่นท็อปนะคะ ในตระกูลของกระบะ นะคะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะในราคาตั้งจำหน่ายมาตรฐานนะคะอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ แล้วก็ในการตกแต่งนะคะโปรโมชั่นแคมเปญกับคันนี้นะคะบอกให้เลยว่าแทบจะแต่งฟรีให้ทั้งคันเลยค่ะ ถ้าสนใจยังไงก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ ตามช่องทางติดต่อที่เรลินจะทิ้งไว้ให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เรามาพร้อมกับช่วงล่างนะคะ ในเรื่องของระบบเบรก ABS ให้ทั้ง 4 ล้อ ระบบกระจายแรงเบรกแบบ EBD นะแล้วก็ในเรื่องของการควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ แล้วก็ระบบนะคะที่เพิ่มมาในส่วนของ 2021 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ขึ้นช่วยออกตัวนะคะ บนทางลาดชัน ระบบ HLA แล้วก็ระบบลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำ ROM ให้ด้วยค่ะ มากับมาตรฐานความปลอดภัยที่ทางโรงงานให้มาแบบครบครันจริง ๆ ค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ การตกแต่งที่เราเนรมิตจัดสรรให้กับลูกค้าคันหล่อๆคันนี้ค่ะพลาดไปไม่ได้เลยนะคะ เห็นด้านหน้าแบบแข็งแรงทรงบึกบึนคันนี้นะคะ ก็จะเป็น ในส่วนของกันชนเหล็ก Hamer เลยค่ะ เป็นเหล็กชิ้นกันชนหน้าทั้งชิ้นเลยนะคะ ตรงนี้จะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับห่วงโอเมก้านะคะ ที่ให้ลูกค้าไว้สำหรับการลากจูงด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีไฟนะคะที่เป็นไฟ ที่เป็นไฟชุดตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ให้กับ ลูกค้าได้ใช้งานเพิ่มเติมด้วยค่ะ ด้านล่างนะคะเรายังเป็นแข็งกันกระแทกนะคะ แบบเหล็กอย่างหนามากเลยค่ะ อันนี้หนาถึง 3.5 มิลเลยนะคะ ก็เป็นการช่วย เสริมในการลุยแล้วก็ช่วยกันกระแทกด้วยค่ะ กระจังหน้านะคะ อันนี้แทบจะเป็นทรงใหม่เลยนะคะ เป็นรูปม้ามัสแตงนะคะ เพื่อให้สอดรับกับความเป็นเอกลักษณ์ของโลโก้ของ Ford Mustang ของเรานะคะ ก็จะเป็นม้าตัวสีเงินนะ แล้วก็มีไฟนะคะที่เป็นไฟสิวเล็กๆ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปทรงใหม่ด้วย กระจังหน้าทรงนี้จะเป็นทรงแรปเตอร์ทรงใหม่นะคะ ลูกค้าสั่งให้เราทำให้นะคะ แบบตามต้องการเลย มาพร้อมกับฝากระโปรงด้านบนตัวม้าเช่นกันค่ะ ในเมื่อกระจังหน้ามีม้าแล้วเราก็มีตัวม้านะคะ เป็นม้ามัสแตงบนสกู๊ปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสกู๊ปสี two-tone ขาวตัดกับสีดำด้านนะคะ เป็น ตัวสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็รูปม้านะคะทำเป็นสีแดงให้ดูสปอร์ตเด่นมากๆเลยค่ะ พร้อม อักษรนะคะคำว่า Raptor นะคะ เพิ่มเติมเป็นบนฝากระโปรงให้เป็นสติกเกอร์ให้ค่ะ แล้วพลาดไปไม่ได้เลยค่ะ กับเจ้าความสปอร์ตของชุดไฟหน้านะคะ กับไฟคีบมัสแตงนะคะ ที่จะทำงาน เต็มระบบเลยนะคะ ก็จะมีระบบไฟเลี้ยว ระบบไฟหรี่แล้วระบบไฟ daylight ที่จะติดสว่างเป็นแสงสีขาวให้ระหว่างการขับขี่ มาพร้อมกับดวงตาที่เป็นแสงสีน้ำเงินแบบ Blue Eye แล้วก็ daylight รอบดวงไฟด้วยค่ะ นี่เลยค่ะหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ด้านข้างตัวรถนะคะ เราก็ยังมีซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นมีหมุดให้นะคะ ส่วนแม็กยางค่ะ ตอนนี้เรายัง ไม่ได้ติดตั้งให้นะคะ ในส่วนของแม็กยางจะมีการเปลี่ยนให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่เรารีวิวนะคะรถ แค่ 90% แล้วนะคะ ยังเหลืออีก 10% นะคะ ที่เราจะตกแต่งให้ครบครันสำหรับเจ้าคันนี้ ส่วนด้านข้างค่ะ มาพร้อมกับกระจกมองข้างที่เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ก็จะเป็นแสงสีส้มให้นะคะ ขณะเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นไฟ daylight แสงสีขาวแล้วพร้อมด้วย ไฟส่องสว่างนะคะ พื้นให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ให้เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าในการใช้งานเลยค่ะ ตัวแก้มข้างนะคะ เดิมของเจ้ารุ่น XLT จะเป็นสีโครเมียมนะคะ เราก็ครอบเป็นสี ดำเงาให้กับตัวรถด้วย เพราะว่ารุ่นนี้ในปี 2021 มือจับประตูเราจะเป็นดำเงาแบบดำเงานะคะดำกอสซี่ เราก็มีการใส่เบ้ารองนะคะ แบบดำเงาให้ด้วยค่ะ ติดฟิล์มเป็นแบบรุ่นเซรามิกนะคะ กันร้อนกันแดดได้ดี แล้วก็บดบังสายตามิจฉาชีพได้ดีด้วยเช่นกันค่ะ กรณีที่เรามองเข้าไปตัวรถจะมืดมากนะคะ แต่กรณีที่ลูกค้ามองผ่านตัวรถออกมาในการขับขี่ชัดใสเคลียร์แน่นอนค่ะ ติดชิ้นงาน ราวหลังคาทรงสปอร์ตด้านบนให้ด้วยนะคะ แบบดำด้านแล้วก็ชิ้นงานคิ้วกันศาสตร์4ชิ้นประตูให้ค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ เรามีการทำในส่วนของลายกราฟิกสติกเกอร์ให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งลายนี้นะคะก็จะเป็นลายแบบเรียบๆนะคะ เอก อักษรนะคะคำว่า Raptor แล้วก็พร้อม แถบข้างนี่บอกได้เลยแอบกระซิบนะคะ ลายนี้เป็นลายเดียวกับ เจ้า Ranger Raptor X ของเราเลยนะคะ เป็นลายที่ทางโรงงานออกมาโฉมใหม่ของ Raptor เลยค่ะ บันไดข้างค่ะ ตัวนี้เราทำบันไดข้างอัปเกรดให้ลูกค้าใหม่นะคะ เดิมจากโรงงานที่มีนะคะ เราเปลี่ยนนะคะเป็นในส่วนของบันไดข้างแบบออฟโรด เหล็กแบบแข็งแรงนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อของ LM เลยนะคะ ก็เป็นการตัดขอบสีแดงนะคะ ให้เข้ากับ การตกแต่งของรถคันนี้เลยค่ะ มาในส่วนของท้ายตัวรถนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ กับ roll bar ชิ้นหล่อของเรานะคะ เป็น roll bar ของ Hamer นะคะ ก็จะเป็น roll bar ทรงตะแกรงแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นทรงออฟโรดนะคะ ก็จะมีไฟสปอตไลท์ทางด้านหลัง แล้วก็มีไฟเบรกนะคะ ในส่วนของดวงที่ 3 ให้ด้วย เราเชื่อมต่อให้มีไฟใช้งานได้ด้วยค่ะ หล่อสุดๆ แล้วก็เท่กันไปเลยนะคะ กับเจ้าคันนี้นะคะ มาหล่อยังไม่จบนะคะกับส่วนท้ายของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของไฟท้ายที่เป็นทรง LED โคมนะคะ จะเป็นสี smoke นะคะ สีดำเป็นไฟท้ายรูปตัว C แบบนี้เลย หล่อเท่จริงๆเลยค่ะ หล่อแบบให้จบนะคะ แล้วก็ให้เสร็จไปในทีเดียวเลย มาพร้อมกับฝาครอบท้ายนะคะ ที่เป็นฝาครอบ ฟอนต์ตัวอักษร FORD นะคะ ก็จะเป็นฝาครอบสีดำด้านนะคะ ก็ดูให้รถมีสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับกันชนท้ายเหล็กค่ะ กันชนท้ายเหล็กรุ่นนี้ก็จะเป็นทรง 4 wheel ของ Outlander นะคะ ก็จะมีในห่วงลากจูงให้สำหรับลูกค้าใช้งานนะคะ ในการลากจูง มีไฟสปอตไลท์แสงสีขาวนะคะ เป็นไฟถอยให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วย แล้วก็ลูกบอลนะคะ เอาไว้เชื่อมต่อเวลาลากเรือ หรือว่าเอาไว้ทำในส่วนของที่ งานที่ลูกค้าต้องใช้งานนะคะ แล้วก็ พลาดไม่ได้กับกันชนด้านท้ายที่ทางโรงงานเราให้มาในเรื่องของเซ็นเซอร์กะระยะเสียงสัญญาณความปลอดภัยนะคะ 4 ตำแหน่งเราย้ายมาใส่ที่กันชนท้ายให้ได้ใช้งานได้ปกติเช่นเดิมค่ะ นี่นะคะก็ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ ย้ายจุดมาติดตั้งให้นะคะ การทำงานก็ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเป็นเซ็นเซอร์ที่อยู่กับกันชนท้ายเดิมของโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปชมภายในตัวรถนะคะ ว่าเรามีอะไรพิเศษให้กับลูกค้าเพิ่มบ้าง ภายในตัวรถนะคะที่พิเศษที่เราเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะนี่เลยค่ะ เป็นการอัปเกรดหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอในส่วนของ Android นะคะ ที่สามารถนะคะดูหนังฟังเพลง Entertainment ได้ครบระบบเลยนะคะ ตัวนี้ครบระบบเลย แล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นหน้าจอแบบใหม่รุ่นใหม่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันเหมือนใช้งานในมือถือเราเลยค่ะ เพียงแค่เราเชื่อมต่อในส่วนของสัญญาณ Wi-Fi นะคะ เราก็สามารถที่จะดูแผนที่นำทางเอ่ยนะคะ แล้วก็ Entertainment ในเรื่องของการฟังเพลงนะคะ แล้วก็ดู YouTube ได้ด้วยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ แล้วที่พิเศษไปไม่แพ้กันนะคะ เรานะคะก็มีการติดในส่วนของกล้อง นะคะ ในเรื่องของกล้องถอยจอดเป็นไงบ้างคะ ชัดเจนมากเลยค่ะ ดูดีมากเลยนะคะ หรูหราหมาเห่าจริงๆเลยค่ะ เราก็จะมีกล้องบันทึกนะคะ ในส่วนของการขับขี่นะคะ ตัวนี้โชว์ให้เห็นบนหน้าจอนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยทำให้ลูกค้าสะดวกสบายต่อการใช้งานมากเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นเหมือน หน้าจอในส่วนของ แท็บเล็ตเลยนะคะ ของสมาร์ทโฟนเลย ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของ การมีหน้าจอตัวนี้นะคะทำให้ลูกค้าเพลิดเพลินในยามขับขี่ค่ะ ก็รุ่นนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของระบบแอร์นะคะ ที่เป็นระบบออโต้ให้ด้วย รุ่นนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 speed นะคะ ก็จะใช้งานง่ายมีพอร์ต USB ให้ทั้งหมด 2 ช่องนะคะ ให้ลูกค้าได้เชื่อมต่อชาร์จไฟได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ พวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังนะคะ สัมผัสมือนะคะ มีการขับขี่ที่สบาย แล้วก็พวงมาลัยของเจ้าเรนเจอร์ทุกรุ่นนะคะ จะใช้เป็นระบบควบคุมด้วยไฟฟ้าทำให้ลูกค้า control ง่ายนะคะ วงในเรื่องของการ ควบคุมการขับขี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเบามากเลยในขณะที่รอบเครื่องต่ำแล้วก็รอบเครื่องสูงจะมีความหน่วงขึ้นนะคะ ปุ่มบนพวงมาลัย multifunction นะคะ จะควบคุมหน้าจอด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นการเปิดปิดวิทยุฟังเพลงได้นะคะ ตัวนี้สามารถที่จะควบคุมที่หน้าจอนี้ได้เลย แล้วก็ส่วนทางด้านขวานะคะ เราก็จะควบคุมในส่วนของหน้าจอ TFT นะคะ ที่เป็นข้อมูลการขับขี่ นะคะ เราสามารถเลือกเมนูนะคะ ดูเอเวอเรสต์แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลการขับขี่นะคะ บนหน้าจอนี้ได้ด้วย แล้วก็มีในส่วนของระบบควบคุมความเร็วให้ด้วยนะคะ เป็นแบบ คงที่นะคะ ก็จะเป็นระบบ cruise control ให้เราด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้นะคะของพวงมาลัย เรามีในเรื่องของการจำกัดนะคะ ในเรื่องของการใช้ความเร็วของตัวรถนะคะ กรณีที่มีผู้อื่นนะคะนำรถของเราไปขับใช้งานเราสามารถตั้งจำกัดกับความเร็วในการขับขี่ให้เขาขับขี่ไม่เกินความเร็วที่เรากำหนดได้ด้วยค่ะ ดีแบบนี้นี่เองนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ แล้วก็มีระบบไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติ แล้วก็ระบบปัดน้ำฝนนะคะ เป็นระบบแบบอัตโนมัติให้ด้วยค่ะ ภายในยังสปอร์ตด้วยนะคะ ชุดเบาะหนังนะคะ สังเคราะห์ที่เรามีให้มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ดูดีนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เราก็ยังไงเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของท้ายคลิปกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Ranger 4 ประตูรุ่น XLT รุ่นนี้นะคะ เกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะคะ ที่ขนความหล่อนะคะ แล้วก็ในด้านของสมรรถนะนะคะ มากันเต็มเลยนะคะ ในการดูแลบำรุงรักษาก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงแค่ลูกค้านะคะนำรถเข้าเช็คระยะปีละ 1 ครั้งหรือว่าทุก 15,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ก็ทำให้ลูกค้าประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ในการดูแลบำรุงรักษา รับรถไปขับขี่กันไปยาวๆเลยนะคะ ที่ 15,000 โลหรือว่า 12 เดือน 1 ปีแรก แล้วค่อยกลับมาให้ทางฟอร์ดเราดูแลนะคะ ก็เจ้าคันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับราคาตั้งจำหน่ายที่ ไม่สูงมากนะคะ 902,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ กับแคมเปญโปรโมชั่นที่ลูกค้าสามารถเลือกสรรได้ตามกำลังเงินดาวน์นะคะ ดาวน์เยอะดอกเบี้ยต่ำด้วยค่ะ มีเรทดอกเบี้ย 0% ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็การตกแต่งสไตล์นี้นะคะ เราบอกเลยว่าที่เรารีวิวมาทั้งคันนี้แทบจะแต่งให้ฟรีทั้งคันเลยนะคะ ก็ยังไงสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามนะคะ ในส่วนของแคมเปญโปรโมชั่น แล้วก็มีงบเท่าไหร่อยากได้ประมาณไหนแต่งหล่อขั้นเทพยังไงนะคะ เรลินจัดให้หมดทุกรูปแบบเลยค่ะ ก็ท้ายนี้นะคะก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe ช่องนะคะฟอร์ดพระประแดง by เรลินฟอร์ดใจดีไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ กับการรีวิวรถหล่อๆ เทพๆแบบนี้นะคะ มาให้ชมกันถึงที่บ้านเลยนะคะ ก็สนใจยังไง เบอร์โทรติดต่อ ID Line แล้วก็ QR code ที่เรลินแปะทิ้งไว้ให้โทรมาคุยกันได้เลยค่ะ ก็ยังไงวันนี้นะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ ลูกค้าก็ถึงแม้ว่ายอดผู้ติด เชื้อจะเบาบางแต่ก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะคะ หน้ากากอนามัยนะคะ เจลล้างมือแล้วก็ ไปฉีดวัคซีนนะคะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่กันนะคะ ก็เว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ ทางสังคม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บาย